คนที่เหงาคนหนึ่ง เรื่องราวใครจะได้เข้าใจ จะทั้งคืนคือเรา จะเพื่อนฟังเพลงใกล้ๆ
Happy Birthday นะสแตมขอให้มีความสุขมากๆ แล้วก็เป็นกุลบุตรที่น่ารักแบบนี้ตลอดไป ก็ขอให้ทำงานปฏิบัติหน้าที่ด้วยความดีแบบนี้ตลอด ใครที่คิดไม่ดีก็ขอให้เขาแพ้ภัยตัวเองไป แล้วก็พบเจอแต่สิ่งดีๆ มีโชคมีลาภในชีวิต แล้วก็มีความรักที่ดีค่ะ
แบ่งปันทุกข์และสุข พูดคุยได้จะเปลี่ยนหัวใจ น่าสนานคนนั้น จะได้เจอกันวันไหน มอง หมดที่จริงจะเพียงเข้ามาใหม่ มองคนรักก็เคียงกาย จะคงได้มองอยู่ตรงนี้
สวัสดีครับพี่แสตมป์ครับ วันนี้นะฮะวันเกิดพี่แสตมป์นะบุมก็ขออวยพรให้พี่แสตมป์มีความสุขมากๆ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนานะครับ เป็นพี่ที่ดีเนี่ยเป็นพี่ที่น่ารักของน้องอย่างนี้ตลอดไปนะครับ take care พี่แสตมป์นะ Happy Birthday ครับ
สักคนที่เกิดมาเพื่อผูกพัน ใครที่เกิดมาคู่กับฉัน ใครที่คนนั้นช่วยมา บอกฉันที ให้ใจ ที่วันไหนที่ว่าเพียงสักที ไม่รู้สักวันจะจากเจอ คนคนนี้ และใครที่เราคนนี้ จริงใจไหม